เราอยากจะได้แบบไหนถามตัวเองนะครับ แล้วเวลาฟังศาสนาพี่น้องผมขออย่างหนึ่ง อินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อว่าที่นี่ไม่น่าจะมี ผมขออย่างหนึ่งเรียนศาสนาฟังศาสนาอย่าฟังเอามัน อย่าฟังเอามัน ไม่ใช่ว่าพออาจารย์ท่านนี้มาแล้วฉันฟัง พออาจารย์ท่านนี้มาฉันไม่ฟัง อย่านะพี่น้องนะ ทำไมอ่ะพี่น้องรู้จักคำว่าบารักัตไหมครับ จับต้องได้ไหมบารักัตอ่ะ แล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามันจะมีบารักัต รู้ได้ไง นี่แหละบารักัตที่เราได้ เราได้อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์เราได้เรียนศาสนาโดยที่ไม่มีอะไรมากีดขวางนี่แหละคือบารักัตความจำเริญที่อัลลอฮ์ตะอาลามอบให้กับเรา แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดพี่น้องครับเราเรียนศาสนาฟังนี่แหละนี่แหละนี่แหละ ถูกแล้วแหละถูกแล้วถูกแล้ว คนอื่นผิดไม่ได้ บารักัตมันจะหมด มันจะเหลือแต่ความตาอัดซุบอย่างเดียว และความตาอัดซุบพี่น้องครับมันจะไม่แตกต่างอะไรจากพวกยะฮูดและนาซอรอยิวและคริสเตียน ทำไมอ่ะ ก็อันเนื่องมาจากพอเวลาบาทหลวงโต๊ะครูของยิวโต๊ะครูของคริสเตียน บอกให้ไปทางขวา ไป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  บอกให้ไปทางซ้ายไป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  อยากเป็นแบบนั้นหรอครับ ไม่อยาก เพราะฉะนั้นพี่น้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับ ว่าให้ความรู้ของเราเป็นความรู้ที่มีบารักัต เป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ใจอิคลาสเป็นความรู้ที่อยากจะได้จริงๆและนำสู่การปฏิบัติจริงๆและนำไปบอกต่อจริงๆด้วยกับความ บริสุทธิ์ใจ อย่าให้ความไม่ดีที่มันอยู่ในใจของเราเราต้องบอกแบบนี้นะมันมีจริง ความไม่ดีที่มันอยู่ในใจของมนุษย์ทุกคนมันมี มันแล้วแต่ว่าเราจะควบคุมมันได้หรือไม่ได้ผมก็มี พี่น้องทุกคนมี เพราะถ้าไม่มีจะเป็นมาลาอิกัตกันทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้นะฮะแต่เราจะข่มใจอย่างไรอ่ะ พอเวลาเราเรียนรู้แล้วนำสู่การปฏิบัติแล้วเราจะทำอย่างไรให้หัวใจของเรามันอิคลาสต่อความบริสุทธิ์ที่เราได้มา เพราะฉะนั้นพี่น้อง อย่าหยุดที่จะเรียนเรื่องราวของศาสนา เพราะถ้าเมื่อใดที่เราหยุดเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาสังคมเราจะเสื่อมเสียทันทีเละทันที อันเนื่องมาจากถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ไปบอกลูกหลานไปบอกกับคนอื่นไม่ได้ ไม่มีใครคอยเตือนไม่มีใครคอยบอก และถ้าเราไม่มีความรู้พี่น้องครับวันดีคืนดีเราจะอาจจะถอดฮิญาบออกมาและโยนทิ้งบอกว่าพอแล้วฉันไม่เอาแล้ว อาจจะเป็นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรียน รู้ และขอดุอาให้ความรู้ของพวกเรานั้นมีบารักัตเป็นความรู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าเรียนรู้เพื่อที่จะไป ตอบโต้ ยังไงอะเรียนรู้เพื่อตอบโต้ คือผมพูดแบบนี้นะคือการตอบโต้เป็นสิ่งวาญิบสำหรับคนที่มีความรู้นะ แต่คนที่เรียนความรู้อะเรียนในสิ่งที่รู้ แล้วเนียดที่จะโต้เนียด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 อย่างเดียวเนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่ มันต้องสอนให้มีความเข้าใจ และสอนให้เขารู้เพื่อที่เขาจะนำไป ปฏิบัติ และก็นำไปบอกต่อนบีบอกว่าไงบัลลิกวอันนี้วะลาอายะ จงบอกไปนะพูดไปบอกไปมาดแม้นว่าจะรู้เพียงอายะเดียวเท่านั้น รู้เรื่องใดบอกเรื่องนั้นไม่ใช่รู้เรื่องนี้แต่ไปบอกเรื่องอื่นไม่ใช่นะครับรู้เรื่องใดบอกเรื่องนั้นไม่รู้เรื่องนั้นก็ไม่ต้องบอกบอกในสิ่งที่เรารู้แค่นั้นพอเพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอดุอาให้สิ่งที่เราเรียนนั้น เป็นบารักัต ขอดุอาให้สิ่งที่เรารู้นำสู่การปฏิบัติและนำไปบอกต่อนะครับก็ขอดุอานะพี่น้องนะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะจะบอกนะครับ